ที่สำนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีครับภายหลังจากที่ผู้ต้องหาในคดีของคุณแตงโมประกอบไปด้วยนายนิทัศน์นะครับกีรติสุทธิสาธรหรือนายจ๊อบทางด้านของนายไพบูลย์ตรีกาญจนานันท์หรือโรเบิร์ตนายตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์หรือปอนาย วิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์หรือแซน นางสาวอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์หรือกติกและทนายเอ็มได้มีการเดินทางออกจากห้องเพื่อเซ็นรับทราบคำนัดฟ้องคำสั่งคดี ผู้สื่อข่าวได้มีการถามครับหลังจากที่ตำรวจได้มีการแถลงสรุปคดีของคุณแตงโมว่าสบายใจขึ้นไหมทางด้านของแซนได้ตอบออกมาครับว่าสบายใจอยู่แล้วค่ะไม่ได้ทำอะไรผิดเนาะเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่ามีอะไรอยากจะบอกกับคนในสังคมหรือไม่แซนก็ตอบเพียงสั้นๆครับว่าพอเถอะค่ะและหลังจากนั้นก็รีบขึ้นรถตู้ส่วนตัวออกจากสำนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีไปทั้งนี้ครับผู้ต้องหาทั้ง6คนจะต้องเดินทางมาฟังคำสั่งคดีที่สำนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีในวันที่ 27 พฤษภาคม 2565 อีกครั้งหนึ่งนะครับ
อ๋อค่ะ
แต่ประเด็นมันไม่ได้จบเท่านั้นคุณผู้ชม
อืม
มันไม่ได้ประเด็นจบเท่านั้น
ค่ะ
เพราะว่า